สวัสดีครับ อัน อันนี้คือการ setting ตัวตู้น้ำยานะครับ เราจะมีการเซตอยู่ สาม หลักใหญ่ ๆ นะครับ หนึ่งก็คือการ set calibrate น้ำยานะครับ สอง คือการ add น้ำยาเข้าเข้าระบบนะครับ สาม ก็คือการปรับราคาน้ำยานะครับ ขั้นตอนแรกผมจะสอนการเซตในตัวของ calibrate น้ำยาก่อนนะครับ ก็คือเราจะมีทั้งหมด สี่ ปุ่มหลักๆนะครับ ก็จะมีสีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีขาว ตัวที่จะเข้าไป setting ในตัวของ calibrate นะครับ ก็คือสีขาวนะครับ กดค้างไว้เลยครับ จนกว่าจะขึ้นคำว่า del นะครับ เห็นชัดไหมครับ del ขีดนะครับ ต่อไปเราจะใช้ สอง ปุ่มนี้เป็น สอง ปุ่มหลักในการกดเลือกฟังก์ชันนะครับ เราก็กดปุ่มแดงหรือปุ่มเหลืองดูก็ได้นะครับ เพื่อเพื่อเป็นการไอ้นี่ อันนี้คือการเปลี่ยนโหมดนะครับ เห็นไหมครับว่าคำว่าอันนี้มันจะเป็นการเอ่อโทษทีครับ อันนี้คือการคลิกเข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้คือการเปลี่ยนโหมด tint T I N E ปึ๊บ อันนี้คือโหมด L ขีด on นะครับ L ขีด off C ขีด O นะครับ T ขีด T ขีด D หนึ่ง T ขีด D สอง นะครับ แล้วก็คำว่า N นะครับ ในหัวข้อที่เราจะ calibrate น้ำยานะครับ จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า T D หนึ่ง นะครับ Time Detergent หนึ่ง นะครับ Time Detergent หนึ่ง ก็คือช่องหนึ่งครับ ในช่องหนึ่งของระบบเราก็คือตัวจำหน่ายน้ำยา น้ำยาพวกน้ำยาซักผ้าครับ สีแดงคือการเข้าไปนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยปึ๊บ มันก็จะกระพริบบอกครับ ไอหน่วยตรงนี้ที่กระพริบอยู่เนี่ยครับ คือหน่วยของเวลาครับ ว่าในช่องหนึ่งอัตราการไหลต่อหนึ่งลิตรคือกี่วิ ในตู้เราเซตไว้ที่ สี่สิบ วินะครับ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สี่สิบ วิ น้ำยาจะไหลมา หนึ่ง ลิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราเซตไว้ที่ สี่สิบ เราสามารถปรับได้ครับ ก็คือการกดคลิกนี้ เช่นผมจะปรับเป็น สามสิบ แล้วก็กดปุ่มถัดไป แล้วก็กดปุ่มถัดไป กดปุ่มถัดไป จนมันขึ้นอย่างเงี้ยครับ จนมันจะไม่มีไฟกระพริบ เราก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ โอเคครับ แต่ผมขอกลับคืนนะครับ ให้เป็นปรับให้กลับเป็น สี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ เพราะค่าถูกเซตไว้ที่ สี่สิบ โอเคครับ อันนี้ต่อไปนะครับ หัวข้อ สอง ก็คือ time detergent สอง ก็คือเรื่องของน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เราก็เซตไว้ที่ สี่สิบ วิ ในหนึ่ง ใน สี่สิบ วิ น้ำยาจะไหลอยู่ที่ หนึ่ง ลิตรนะครับ เราก็สามารถเข้าไป setting ได้ ก็เป็นกระพริบ สมมติว่าจะปรับเป็น ห้าสิบ แล้วเราก็กดถัดไป ออกครับ นี่ก็เป็นการจบโปรแกรมนะครับ ก็คลิก in ปุ๊บ อันนี้ก็เป็นการ calibrate ตู้นะครับผม